คนปลอดโรคหมูปลอดภัย วางใจใช้ PHAGECLEAR สวัสดีค่ะ พวกเรา PHAGECLEAR จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ การตายของหมูอนุบาลจากโรคท้องเสียยังคงเป็นปัญหาสำคัญของเกษตรกรไทย เพื่อช่วยแก้ปัญหานี้ เราจึงขอนำเสนอ PHAGECLEAR ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติกำจัดเชื้อแบคทีเรียอีโคไลที่ก่อให้เกิดอาการท้องเสียในหมูอนุบาล สำหรับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราก็คือ ความจำเพาะในการกำจัดเชื้อโรคและไม่ส่งผลต่อเชื้อแบคทีเรียที่ดีในลำไส้หมู ซึ่งต่างจากผลิตภัณฑ์ในปัจจุบันที่มีความจำเพาะต่ำค่ะ ซึ่งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ ก็คือเกษตรกรกลุ่ม Non-Contact Farming ค่ะ หรือกลุ่มเกษตรกรที่ไม่ได้ทำสัญญากับบริษัทผลิตเนื้อหมูค่ะ แล้วหากท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อพวกเราได้ที่ Gmail ผ่าน labsci at gmail dot com ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ